Amesure Diabest เป็นผลิตภัณฑ์นมเบาหวานแรกในประเทศไทย ที่มีโปรตีนจากพืช หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และสารอาหารมากมายสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน คุณสมบัติพิเศษของ Amesure Diabest คือเป็นผลิตภัณฑ์เดียว ในตลาดที่ประสบความสำเร็จในการใช้สารออกฤทธิ์ Enzogenol ซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์ที่ได้พิสูจน์ทางการแพทย์แล้วว่าสามารถกำจัดน้ำตาลในเลือดกระตุ้นการหลั่งฮอร์อินซูลิน เพื่อช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดสารออกฤทธิ์นี้ได้รับการยอมรับว่าปลอดภัยต่อการใช้งานตามมาตรฐาน นอกจากนี้ส่วนผสมของสมุนไพรอื่นๆ ที่รวมกับสารออกฤทธิ์ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์สารสกัด จากต้นบอระเพ็ดที่มีอยู่ใน Amesure Diabest เป็นส่วนเสริมของ Enzogenol เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันน้ำตาลในเลือดสูง Amesure Diabest เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับโรคเบาหวานมีโปรตีน จากพืช หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ้าแรกในประเทศไทย ด้วยธัญพืชคุณภาพสูง สิบสาม ชนิด นำเข้าจากอเมริกาเมล็ดเมธีซาจิวอลนัทจีมาคาและธัญพืชชนิดอื่นๆ การใช้เป็นประจำจะช่วยให้สุขภาพดีขึ้นอย่างครอบคลุมปกป้องหัวใจดีต่อระบบย่อยอาหารและปรับปรุงการทำงานของสมองโดยเฉพาะเมล็ดเมธีในนมมีผลพิเศษสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน เพราะมีกรดอะมิโนจำนวนมาก ช่วยกระตุ้นการหลั่งอินซูลิน จึงช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ดีขึ้น นอกจากจะช่วยให้ผู้ป่วยโรคเบาหวาน สามารถรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่แล้ว Amesure Diabest ยังช่วยแก้ปัญหาการขาดสารอาหาร จากการอดอาหารเพราะในนมมีวิตามิน และแร่ธาตุมากถึง ยี่สิบสอง ชนิด ดังนั้น Amesure Diabest จึงสามารถใช้ทดแทนอาหารว่างได้อย่างสมบูรณ์เพื่อความสมดุลของโภชนาการให้พลังงานที่จำเป็นต่อร่างกายและรักษา ผลิตภัณฑ์นี้เหมาะสำหรับผู้ที่ทานมังสวิรัติ ผู้ที่เป็นโรคความดันโลหิต และโรคหัวใจ ไม่เพียงแค่มีสูตรเฉพาะเท่านั้น Amesure Diabest ยังภูมิใจที่ได้ผลิตในโรงงาน มีอุปกรณ์ที่ทันสมัยที่สุด ด้วยประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปีในด้านการผลิตผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพสำหรับผู้บริโภคนี่เป็นหนึ่งในโรงงาน ที่ไม่เพียงผ่านมาตรฐาน จี เอ็ม พี แต่ยังผ่านมาตรฐานที่เข้มงวด และได้รับการรับรองอันทรงเกียรติชั้นนำของโลก เพื่อให้แน่ใจว่าผ่านเกณฑ์ความปลอดภัยของอาหารก่อนถึงมือผู้บริโภค ผ่านขั้นตอนการทดสอบที่เข้มงวด และมาตรฐานที่เคร่งครัด Amesure Diabest ได้รับการรับรองความปลอดภัย และได้รับอนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุข ดังนั้นผู้ป่วยจึงสามารถมั่นใจได้ในคุณภาพของผลิตภัณฑ์ โดยเฉพาะ Amesure Diabest ได้รับการชื่นชอบด้วยรสชาติที่หอมอร่อยดื่มง่ายดีต่อระบบย่อยอาหารและเหมาะสมกับรสชาติของคนไทย การใช้นมธัญพืช Amesure Diabest สอง แก้ว ต่อวันไม่เพียงแต่ช่วยปรับปรุงความดันโลหิตสูงแต่ยังช่วยปกป้องสุขภาพอย่างครอบคลุมฟื้นความสบายทางจิตใจเพื่อเพลิดเพลินกับความสุขในชีวิตอย่างเต็มที่